ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมนะครับ การทำขบวนแห่เทียนพรรษานะครับที่ทำขึ้นทุกปีทำเป็นประจำทุกปีนะครับเกิดจากความสามัคคีของชาวบ้านนะครับที่มาร่วมกันช่วยกันคนละไม้คนละมือเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นการประดับดอกไม้นะครับการประดับเทียนพรรษาของชาวบ้านสงวยหมู่3หมู่7หมู่11ทั้ง3หมู่บ้านนะครับและหมู่บ้านใกล้เคียงจะทำขึ้นทุกๆปีนะครับขบวนแห่เทียน ในช่วงฤดูประเพณีเข้าพรรษาเดี๋ยวเราพาไปชมนะครับกลุ่มชาวบ้านที่มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับความสามัคคีของหมู่บ้านสงวย371นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างเชิญครับ
โอลาโนลาโนลาโนนวลเอ๋ยเจ้าผู้แก้มเปยเลยอยากให้เชยชิดชม แดนคำคุณแก้วและลี่งามสมที่ใครเขาก็นิยมต่างชื่นชมตลอดมา ออกแบบผู้สาชุดชาติพันธุ์ชุดผู้ไทยประยุกต์นั้นสร้างสรรค์เหลือเกินสวมเครื่องประดับเงินเพลิดเพลินดวงฤทัยก่อเกิดเป็นวิถีใหม่อารยธรรมคำ
ครับเมื่อวานเป็นการประดับเทียนนะครับขบวนแห่เทียนวันนี้นะครับเราก็เป็นการแห่เทียนนะครับเป็นประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ2 ปี ของปี 2568 ของทางบ้านสงวยหมู่371จะพาไปดูริ้วขบวนนะครับสวยงามตาการตาครับเชิญครับอันนี้เป็นนางป้ายนะครับ อันนี้เป็นนางป้ายซึ่งจากเด็กนักเรียนโรงเรียนชุมชนสงวยครับส่วนต่อไปก็จะเป็นริ้วขบวนของขบวนเทียนพรรษานะครับ เป็นของเทียนพรรษาของชาวบ้านสงวยครับซึ่งร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเป็นนางเทียนสวยงามนะครับ อันนี้เป็นต้นเทียนที่แกะสลักแล้วก็ประดับ ประดิษฐ์ประดอยด้วยความปราณีตนะครับ ต้นเทียนสวยทั้งหมด6ต้นนะครับส่วนริ้วขบวนต่อไปนะครับก็จะเป็นริ้วขบวนของ ต้นเงินครับเป็นต้นเงิน เป็นต้นเงินที่ชาวบ้านเราที่มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ เป็นต้นเงินที่ สายบุญนะครับเป็นต้นเงินสายบุญ ครับซึ่งเรื่องขบวนต่อไปจะเป็นนางรำสายบุญนะครับ นางรำพันชุดนะครับ มีแต่คนสวยๆซึ่งนางรำนี้ก็จากชาวบ้านสงวยนะครับเป็นนางรำจิตอาสานะครับ สวยงามตระการตา แล้วก็ตามด้วยริ้วขบวนของชาวบ้านสงวย ทุกท่านนะครับ ทุกๆครัวเรือนเลย เป็นประเพณีที่ทำขึ้นทุกปีนะครับ อันนี้นางรำสายบุญนะครับ สวยงามทุกท่าน เดี๋ยวเราไปชมนะครับริ้วขบวน ของชาวบ้านนะครับ ทุกท่านก็จะถือเทียนถือดอกไม้นะครับ เพื่อมาร่วมในขบวนแห่เทียนพรรษาของวันนี้นะครับ
ขอเชิญชวนน้องและพี่สืบสานประเพณีของดีเรา
อันนี้ก็คืออัตลักษณ์ครับเป็นอารยะก็ว่าได้นะครับ
ในโลกของเราพาว่าอีสานมีแต่หมองมวนเมืองอีสาน มี แต่
ครับอันนี้ก็จะเป็นขบวนของชาวบ้านสงวยนะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นมานะครับ ก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันจากทุกครัวเรือนนะครับ ของชาวบ้านสงวย 371 นะครับ ก็จะมีการถือเทียนนะครับ เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ในการแห่เทียนทุกคนก็ต้องมีเทียนนะครับ จากทุกท่านนะครับ อันนี้คือชาวบ้านสงวยทั้งหมู่ 3 หมู่ 7 หมู่ 11 นะครับ
อะไรเห็นเล่นได้อย่าโบกเราแต่ ไปสร้างโบก
อันนี้แม่มาทุกปีไหมครับมาทุกปีไหม
เอาอีหลีตีเลย
อันนี้แม่ก็มาทุกปีนะครับม่วนเซินโฮแซลกันนะครับ เป็นขบวนที่สวยงามของชาวบ้านสงวยเรา 371 นะครับ สวยงามตระการตาความมวลความเซินพี่น้องเหตุ12 คอง 14 นะครับ ถือว่าเป็นการสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจนะครับ อันนี้มาทุกปีไหมครับแห่ทุกปีไหม
แห่ทุกปีค่ะ มาทุกปีจัดขบวนทุกปีค่ะ
สวยงาม
สวยงามค่ะ
โฮเซล
ม่วนชื่นขนาดเลยค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับในการแห่เทียนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู EP 2 นะครับ เดี๋ยว EP นี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ